เคยนึกไหมว่าเรื่องอะไรที่เรามองข้ามสำหรับเราเราคิดว่าเรื่องการหวีผมเลย คือทั้งหัวเราเป็นคนที่ผมน้อย ไม่ใช่ผมบางนะก็คือผมน้อย แล้วก็ผมร่วงเป็นบางช่วง เราก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก เราไม่เคยใช้หวีแพงเลย ก็คือส่วนตัวใช้หวีอะไรหวีผมก็ได้ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าผมร่วงมันก็คือเรื่องปกติอยู่แล้ว จนกระทั่งมาเจอหวีไม้ของแบรนด์ถนอมอันนี้ ก็คือได้ลองมาใช้สักพักแล้วเป็นเดือนแล้วแหละ ก็ยังคิดอยู่ว่าเราก็ยังสามารถใช้หวีประเภทใดก็ได้หวีผม ก็ยังไม่ได้ซีเรียสเหมือนเดิม แต่ว่าพอเราได้หวีหวีอื่นอะที่ไม่ใช่หวีไม้อันเนี้ยมันทำให้นึกถึงหวีไม้อันนี้ตลอดเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมแกหวีไม้ของแบรนด์ถนอมเนี่ยมันสามารถช่วยนวดหัวได้ คือแกดูชั้นหวีนะก็คือมันน่าฟินขนาดเนี้ยแล้วพอมีคนอื่นหวีให้อะมันฟินยิ่งกว่า ตอนหวีเนี่ยอย่ายกหวีเลยนะลากไปยันท้ายทอยเลยคือมันสบายหัวมาก เหมือนมันเป็นการนวดไปในตัวแล้วตอนหวีก็ซิกแซกซิกแซกด้วยมันฟินเวอร์เหมือนหนังหัวมันได้กระตุ้นแล้วก็เลือดไหลเวียนได้ดีอ่ะรู้สึกว่ามันโล่งหัวมากเนี่ยนวดแล้วก็ไล่ตามคอไปลงท้ายทอยเลย ถ้าไม่เชื่อนะแกลองซื้อไปใช้ดูแล้วแกจะไม่ผิดหวัง นี่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติเป็นไม้100%ก็คือปลอดภัยต่อหนังศีรษะ แล้วก็หวีตัวเนี้ยถามว่าหวีแล้วผมยังร่วงไหมก็ยังร่วงแต่ว่าร่วงน้อยลง